ถามกันเข้ามาเยอะมากว่าชีชอบใส่คอนแทคเลนส์ของอะไรนะคะ
So take a good look, 'cause soon I'll be gone. Yeah, take a picture, baby, if you wanna last long. All time.
ฝอมากที่บอกเลยว่าใส่แล้วคือสวยมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Station เลยนะคะ กลับมาเจอกันสำหรับการรีวิวคอนแทคเลนส์นะคะ ตั้งแต่ชีทำคลิปมาเนี่ยชีไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยนะคะ จะมีคลิปที่สอนใส่คอนแทคเลนส์ไป ไม่ได้บอกว่า favorite คอนแทคเลนส์ของชีเนี่ยคืออะไรนะคะ ซึ่งก็เลยจะมาเปิดกรุคอนแทคเลนส์ที่ชีชอบแล้วก็ใส่มานานแล้วนะ ยุคแรกที่ชีใส่คอนแทคเลนส์ช่วงนั้นเนี่ยจะมีคอนแทคเลนส์เกาหลีรายปีเข้ามา pre-order สุด ซึ่งตอนนั้นอ่ะชีจำได้เลยว่าชีสั่งมาประมาณแบบคู่ละน่าจะ 2,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนั้นมันก็จะเป็นเหมือนเลนส์ big eye ซึ่งถ้าเกิดว่าหลายๆคนนึกไม่ออกให้นึกภาพแบบพี่เต้ยจรินพร พี่โฟเขาก็เป็นไอดอลไงแล้วก็จับตามนะคะคอนแทคเลนส์เกาหลีรุ่นแรก ๆ ที่เพิ่งได้รับความนิยมเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งแล้วก็เลนส์ค่อนข้างใหญ่ พอชีโตขึ้นเนี่ยชีก็รู้สึกว่าตาเราอ่ะมันเริ่มแบบไม่ได้แล้วถ้าเราใส่อะไรที่มันสบายกับดวงตามากๆอ่ะมันจะดีกว่า แล้วก็พี่ชายชีเคยพูดว่าใส่คอนแทคเลนส์น่ะควรจะแบบรักษาดวงตามากๆ เพราะว่าดวงตาของเราอ่ะถ้ามันเสียไปอ่ะคือเราไม่สามารถซ่อมได้ก็เลยให้ความสำคัญกับดวงตามากๆ ซึ่งหลังๆเนี่ยชีก็นิยมใช้พวกแบบคอนแทคเลนส์รายวันซะมากกว่า ซึ่งจะมียุคที่ชีใส่รายปีใช่ไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนมาใส่เป็นรายเดือน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยชีก็เปลี่ยนมาใส่เป็นรายวันเลย แต่ต้องบอกเลยว่าพอมันเป็นคอนแทคเลนส์รายวันเนี่ยรูปแบบของคอนแทคเลนส์มันก็จะมีลดน้อยลงมาไปอีก คือเหมือนรายวันมันจะแบบมีไม่เยอะเท่ารายเดือนอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งชีก็ยอมเพราะว่าชีรู้สึกว่ามันใส่สบายกว่า แล้วก็รายวันเนี่ยจะเป็นเลนส์ที่บางที่สุดเลยนะคะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายยี่ห้อที่ชีชอบมาก อันแรกก่อนเลยละกันเป็นอันที่ชีใส่อยู่ตอนนี้ชอบสุดๆเลยนะคะ คือของ One Day Acuvue นะคะ มันสบายตาที่สุด แล้วก็มันเป็นสีที่ธรรมชาติ แต่ว่าอันเนี้ยคือมันจะไม่แฟชั่น คือถ้าเกิดว่าอยากได้ลุคเปรี้ยวแซบใส่อันเนี้ยคือเอาไม่อยู่ เพราะว่ามันจะให้ลุคที่ดูแบบเหมือนหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนดวงตาจริงๆ แต่ว่าใหญ่กว่าดวงตาจริงขึ้นมานิดนึง แล้วก็การใส่คอนแทคเลนส์มันจะทำให้ดวงตาของเราอ่ะมันดูแบบเป็นประกายมีน้ำอยู่ในดวงตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลนส์เขาอ่ะจะมีความนุ่มที่สุดเลยนะคะ คืออันเนี้ยไม่ได้สปอนเซอร์นะ วันนี้คือไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นของ Fresh Look แต่ก่อนชีชอบมาก แล้วก็ชีเคยทำคลิป Favorite ประมาณ 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยมีของ Fresh Look ด้วยนะคะ ช่วงที่แบบช่วงมหาลัยชีจะใส่ตลอดเลย ซึ่งของ Fresh Look เนี่ยรายเดือนก็ดีเหมือนกัน แล้วก็รายวันก็ดี คือตอนแรกชีใส่รายเดือนแล้วก็เปลี่ยนมาใส่รายวัน เพราะว่าลายของสีเทาอ่ะมันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ สักประมาณ 2 ปี ปีกว่า 2 ปีเนี่ยชีใส่ Fresh Look แล้วชีรู้สึกว่าใส่แล้วตาค่อนข้างแห้ง ชีก็เลยแบบโอเค เลือกใส่ในวันที่เราไม่ได้ทำ activity ทั้งวันอะไรขนาดนั้น อย่างไปงานอีเวนต์ไปไหนแป๊บเดียวเนี่ยชีก็จะใส่ Fresh Look ได้ แล้วใส่แล้วแบบบางทีก็ดูเป็นธรรมชาติก็ได้ถ้าเลือกสีน้ำตาล อย่างถ้าเกิดใส่สีเขียว สีเทาสองสีเนี้ยชีก็ชอบเหมือนกัน มันก็อาจจะดูแบบมีความแบบฝอขึ้นมานิดนึง พอแต่งหน้ามันก็จะดูสวยขึ้นของ Fresh Look เนี่ยเลนส์บางมาก บางที่สุดกว่าของทุกตัวเลย ชีก็ไม่รู้ว่าด้วยความที่เขาทำบางมากๆ พอมันบางปุ๊บมันดูดกับตาเราอะเวลาถอดหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันเอาออกยาก แล้วก็มันเหมือนแบบทำให้ตาแห้งนะคะ แต่ว่าก็ชอบอยู่ดี แล้วก็ยังคงซื้ออยู่ดีสำหรับสีที่ชีชอบเนี่ยจะมีสี Pure Hazel สี Green นะคะ แล้วก็สีเทา ชอบมาก 3 สีนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ชีมีทั้งหมด 2 สี แล้วก็ล่าสุดก็คือให้มามาไปซื้อมา เขาก็เปลี่ยนกล่องนะคะ เป็นแบบรุ่นนี้ อันนี้จะเป็นกล่องใหม่ แต่ชีรู้สึกว่ากล่องเก่าของเขาสวยกว่า ซึ่งของ Fresh Look หรือว่าของทุกๆตัวเนี่ย ราคาเฉลี่ยคู่หนึ่งเนี่ยเท่าๆกัน ราคากล่องหนึ่งอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ 400-500 แล้วแต่ร้าน ถ้าถูกร้านถูกๆเลยนะ ก็จะอยู่ที่ 380 แต่ก่อนฉันมีร้านประจำจะอยู่ที่ใต้ลีโดที่สยาม ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาท 500 อย่างเงี้ย ก็มี 5 คู่นะคะ ก็ตกแล้วประมาณคู่ละ 80-100 บาท แต่อย่างของ One Day อย่างเงี้ยเขาจะเป็นกล่องแบบมี 10 คู่เลย จะอยู่ที่ประมาณเกือบๆพัน ชี้ว่าเฉลี่ยแล้วราคาไม่แตกต่างกันเยอะ จะมีช่วงหนึ่งที่ชีชอบใส่ของ Maxim รายวันเหมือนกัน มันจะมีความใหญ่แล้วก็มันเหมือนแบบตาตุ๊กตา ตาบาร์บี้อะไรแบบนั้นเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบความแบ๊วความเกาหลีนะชีแนะนำว่าตัวนั้นก็น่ารักเหมือนกัน เรื่องความใส่สบาย มันจะใส่สบายน้อยกว่า One Day กับของ Fresh Look หน่อย แต่ว่าหลังๆมาชีไม่เลือกใส่ไม่ใช่เพราะความไม่สบาย แต่ชีรู้สึกว่าเลนส์มันโตไปนิดนึง แล้วชีเป็นคนตาเล็ก ฉะนั้นชีอาจจะต้องเลือกเลนส์ที่แบบมันใหญ่กว่าตาจริงไม่เยอะ ซึ่งสำหรับขนาดที่ชีแนะนำนะจะอยู่ที่ประมาณ 14.3 ประมาณนี้ เราต้องบอกเลยว่าชีเนี่ยเป็นคนที่สายตาปกตินะคะ แต่ว่าชีชอบใส่คอนแทคเลนส์สี แต่ว่าเฉลี่ยแล้วอาทิตย์หนึ่งชีก็ใส่ประมาณแค่2วันประมาณนี้ไม่เกินนะคะถัดมานะคะก็จะเป็นของเกาหลี คือไปเกาหลีทีอะทุกคนจะรู้ว่าชีไปซื้อคอนแทคเลนส์คือซื้อเยอะมาก ก็รู้สึกดีใจมากที่ชีซื้อมา เพราะตอนนี้คือแบบปิดประเทศ คือเราก็ไม่สามารถไปเกาหลีได้นะคะ ของเกาหลียี่ห้อที่ชีชอบคือยี่ห้อ Olens นะคะ สาวๆ Blackpink เป็นพรีเซนเตอร์เนาะมันก็จะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่ชีชอบมากนะคะคือรุ่น Spanish Circle นะคะของ Olens เนี่ยมีรุ่นรุ่นหนึ่งแล้วก็แตกไปเป็นหลายๆสี ซึ่งมันก็มีทางเลือกมากกว่านะคะทำให้เราอ่ะก็ชอบมากกว่า แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าอาจจะซื้อยากหน่อยความสบายของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงกลางระหว่าง Fresh Look กับ One Day สมมุติให้คะแนนก็คงให้คะแนน8เต็ม 10 แล้วอะรุ่นที่ชีชอบเนี่ยจะเป็นรุ่น Spanish Circle นะคะซึ่งก็จะมี 2 สีด้วยกันก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีเทานะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นคู่สุดท้ายแล้วด้วยอะคอนแทคเลนส์ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมีวันหมดอายุค่อนข้างนานนะคะประมาณ 5-6 ปีอะไรแบบนี้คือเราก็ซื้อมาตุนได้แต่ว่าแนะนำว่าให้เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกติรุ่นนี้ชอบมากมันคือรุ่นอ่านไม่ออกอะ SECRISS นะคะสีอันเนี้ยมันจะแบบมีความฟุ้งๆกว่าอย่างของ Spanish เนี่ยมันจะมีความแบบตัดขอบเข้มกว่านะคะอันนี้ก็ชอบมากเหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบความแบบฝ่อมากสุดๆเลยนะคะแนะนำเป็นรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Russian นะคะถ้าเกิดว่าใครตาแบบสีน้ำตาลหรือว่าตาอ่อนหน่อยนะชีบอกเลยว่าใส่แล้วคือสวยมากเพราะมันเหมือนตาฝรั่งเลยแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ชีอะซื้อคอนแทคเลนส์มาชีว่าหลายๆคนที่ชอบใส่คอนแทคเลนส์น่าจะรู้จักแบรนด์ Solotica ซึ่งอันนั้นอะเป็นแบรนด์จากบราซิลชีสั่งมาประมาณแบบแพงมากคู่หนึ่งประมาณ 3,000 บาทนะสั่งมาเป็นรายปีสวยมากแล้วก็ตอนที่ชีใส่คอนแทคเลนส์อันนั้นนะชีถ่ายคลิปค่อนข้างเยอะเดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูนะแต่ว่าของ Solotica คือแข็งมา ใส่ทีก็คือรู้สึกเจ็บคอนแทคเลนส์อะเราใส่ความรู้สึกแรกที่เราเปิดออกมาใส่วันแรกอะมันจะรู้สึกเบาสบายตา แต่พอเราใส่ไปสักแบบเกิน 1 สัปดาห์แล้วอย่างเงี้ยบางทีมันจะรู้สึกแข็งทุกคนชีก็เลยชอบรายวันเพราะอย่างเงี้ยเนี่ยแหละ Russian Silver เนี่ยจะคล้ายๆของ Solotica เลยก็คือจะมีความแบบสีเทาไม่มีขอบเทามาก ตาดำแบบเนี้ยเปลี่ยนเป็นเทาได้เลย จะมีสีแบบสีทองด้วย อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล คนที่ตาอ่อนจัดๆแบบใหม่ดาวิใส่อะไรเงี้ยต้องสวยมากแน่ๆ แต่ว่าคือชีเป็นคนที่ตาแบบเกือบจะดำเลยอะเป็นน้ำตาลดำนะคะ ตัวนี้ชีก็เลยใส่แล้วไม่ค่อยสวย แต่ว่าก็เป็นอีกรุ่นที่ชีแนะนำเหมือนกัน ถ้าเกิดใครตาอ่อนมากๆ แล้วแบบหน้าขาวๆ น่ารักน่ารักอะใส่ชีว่าแบบสวยเลยนะคะ เป็นแบรนด์ที่ชีชอบก็จะมี 3 แบรนด์ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีของ Maxim ที่ก็แนะนำเหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วทางเลือกสำหรับ Contact Lens One Day อะมีค่อนข้างน้อย แต่ว่าเรื่องของดวงตาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จะงกอะไรก็งกเลยค่ะ แต่อย่างงกเรื่องดวงตา รักษาดวงตาถนอมดวงตาของเราไว้ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กำลังใจกันหน่อยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย